หลอนมากเพลงนี้ โอเคค่ะ สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะ แสงก็เข้าหน้าดีเหลือเกินนะคะ ไม่ไหวแล้ว นะ โอเค วันนี้ก็มาอัดแบบกระทันหันนิดนึงนะคะทุกคน วันนี้นะคะ เมย์ก็จะมา พูดถึง อ่า วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมแน่นอนนะคะ วันนี้เรามาพูดถึงกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นที่กลุ่มของเราค่ะ นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่เมย์เคยให้ไว้ใต้คลิปตลอดเวลาที่ผ่านมาเลยนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่ ไม่ว่าจะใครมีปัญหาเกี่ยวกับเกมมอดภาษาไทยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เมย์ก็จะทิ้งลิงก์ให้ทุกคนเนี่ย เข้าไปที่นั่นนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม YouTube มันส่งรูปไม่ได้นะคะ พอมันส่งรูปไม่ได้ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม เมย์แก้ปัญหาให้ให้เขาไม่ได้เว้ยทุกคน จริงๆ อันนี้คือเรื่องที่ประสบปัญหามาตลอด เมย์มีความรู้สึกว่าที่เรามีกลุ่มนะคะ ถามได้เลย เมย์เนี่ย standby อยู่แล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่สิ เมย์ต้องนอนด้วยนะคะ คือเมย์ standby อยู่แล้ว แล้วเมย์มีแอดมิน มีเพื่อนๆทีมงาน มีสตรีมเมอร์ที่เป็นเพื่อนๆกันนะคะ คอยดูแลกลุ่มไปพร้อมกับเมย์ เมย์ไม่ได้ปล่อยแบบ ให้มันร้างนะคะ สามารถเข้าไปพูดคุย แคปรูปสอบถามได้เลยว่า เออ พี่เคสอย่างนี้อย่างนี้เป็นยังไงนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่า ใครที่มีปัญหา เข้ามาโพสต์ในกลุ่มได้เลย ไม่ต้องอายนะคะ ไม่ต้องอาย ทุกคนมีปัญหาได้ มันไม่ใช่เรื่องปก อ่า มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะทุกคน คนเราบางทีมันความถนัดไม่เท่ากัน เมย์กว่าจะมาอยู่ตรงนี้ มันก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดี อุ๊ย เป็นเลย ถนัดเลย มันก็ต้องเรียนรู้กันไปนะคะ โอเค วันนี้ค่ะ ขออนุญาตแจ้งกิจกรรมนะคะ กลุ่มที่เมย์พูดถึงก็จะเป็นกลุ่ม The Sim ที เอช Station นะคะ กลุ่มเนี่ย ก็ตอนนี้ครบ หนึ่งพัน คนแล้วนะคะ แน่นอนว่า ครบ ครบ หนึ่งพัน คนนะคะ เมย์และทีมทีมงานและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นแอดมินเนี่ยก็เห็นว่าโอเค จริงๆอยากจะแจกตั้งนานแล้ว แต่ว่าโอกาส ในการสร้างกติกามันก็ผลัดวันประกันพรุ่งเลื่อนมาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้จัดสักที วันนี้ก็เลยขออนุญาตนะคะ เชิญชวนทุกท่านเลยที่อยู่ใน ช่อง YouTube ของเมย์แล้วกันเนาะ ก็ถือว่าเป็นผู้ติดตามคลิปเมย์ต่างๆ ให้การสนับสนุนให้ยอดวิว มีคำขอบคุณ มีคำชม มีคำติมากมาย ใดๆก็ตามแต่ทุกคนล้วนแล้วแต่มีความสำคัญให้ เอ่อ ให้กับเมย์ ให้กับการเติบโตของเมย์ในวันนี้ เมย์ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ เข้ามาที่กลุ่ม The Sim ที เอช Station เดี๋ยวเมย์จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถ เล่นได้ง่ายมากทุกคน แค่แคปหน้าแกลเลอรี่ ทุกคนเห็นภาพในจอนี้ไหม อันนี้คือจะเป็นแกลเลอรี่นะคะ ที่เมย์กำลังหมายถึง ทุกคนเนี่ยจะมีแกลเลอรี่หน้านี้อยู่แล้ว เวลาที่เข้าจากเกมนะคะ พอดีอันนี้เมย์สร้างบ้านไว้ อ่ะเดี๋ยวเมย์จะพาไป ด้านนอกก่อน เวลาที่ทุกคนจะแคปนะคะ เมย์ไม่ได้ต้องการให้ทุกคนสร้างอะไรเลย ไม่ได้ต้องการให้มีการสร้างตัวละครหรือบ้านเลยนะคะ ทุกคนแค่เข้ามาที่แกลเลอรี่นะคะ ที่อยู่บน มุมขวาบนนะคะ หรือกดปุ่มลัดที่คีย์บอร์ดก็ได้ กด เอฟ สี่ นะคะ กดปุ๊บแคปหน้าจอนี้นะคะ แล้วก็เม้นในกิจกรรมได้เลยนะคะ แค่นั้นเองจบแล้วง่ายป่ะ อ่ะ แต่เมย์ขอเพิ่มนิดนึง เมย์ขอเพิ่มนิดนึงนะคะ ก็อยากทราบว่าทุกคนเนี่ย มีความรู้สึกยังไง แล้วก็ <laughs> แมวสะกิดฮัลโหล เดี๋ยว แม่แจ้งกิจกรรมอยู่ลูกเอ้ย อ่ะ ก็คือ ให้เพื่อนๆนะคะ ก็อธิบายพอสังเขปค่ะว่า รู้จักเกมได้อย่างไรนะคะ ประทับใจอะไร อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกติกาเป็นรูปภาพกันดีกว่าเนาะ มา จอขึ้นมาจอ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกติกาที่ที่เมย์พูดไปคร่าวๆเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะเป็น ลักษณะของ อ่า การแจกภาคเสริมในหมวดของเกมแพ็กนะคะทุกคน เกมแพ็กของเราก็มีมากมายซะเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวมี ดูไปด้วยด้วยกันเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขออนุญาตย่อจอก่อน อ่ะ หลักๆก็จะมีเห็นไหมก็คือ จะแคปหน้าจอนะคะ ก็คือแกลเลอรี่ที่เมย์โชว์แบบเนี้ย ทุกคนไปแคปของตัวเองมาเนาะ หลังจากนั้นก็คอมเมนต์นะคะ เอาภาพลงคอมเมนต์ แล้วก็เล่าเรื่องสั้นๆ ว่า คุณเนี่ยเริ่มต้นเล่นเกม The Sims สี่ ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ และเหตุใดถึงชอบเกมนี้ ง่ายปะ ง่ายมาก ไม่เสียเวลา ไม่ต้องสร้างเยอะนะคะ วันนี้ตั้งใจมาแจกนะคะ แจกจริงๆ เนาะ ไม่ต้องมีเงื่อนไขนะคะ แต่ใดๆแล้วทุกคนต้องมีภาคหลักก่อนนะจ๊ะ ถ้าไม่มีภาคหลัก ก็จะเข้าไปแคปหน้าแกลเลอรี่แบบนี้ไม่ได้ อ่า โอเคนะ ภาคเสริมที่จะแจกมีทั้งหมด สาม รางวัลด้วยกันนะคะ สาม รางวัล รางวัลแรกจะเป็น Spa Day นะคะ รางวัลที่สองจะเป็น Jungle Adventure นะคะ รางวัลที่สามจะเป็น Outdoor Retreat นะคะ สาม แพ็คนี้จะเป็นหมวดเกมแพ็ค ราคาประมาณ ราคาเต็มของ Origin นะคะ อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะ สาม แพ็คนี้ทุกคนมีสิทธิ์เลือกได้ หนึ่ง แพ็คนะคะ เวลาที่คอมเมนต์ร่วมกิจกรรมอย่าลืมทำข้อสามด้วย นั่นก็คือการ เขียนชื่อแพ็คที่คุณต้องการ หนึ่งในสามนี้ชอบแพ็คไหนอยากได้แพ็คไหนเขียนลงไปนะคะ ใครเป็นผู้ที่ถูกใจ ในคอมเมนต์นั้นนะคะ ใน ในคำอธิบายพอสังเขปของคนนั้นๆนะคะ กรรมการเห็นชอบแล้วว่า สามคนเนี้ยเป็นคนที่ถูกใจนะคะ ก็จะได้รับรางวัลภาคเสริมทั้งสามคนนะคะ ตามแพ็คที่เราลงไว้นั่นเองนะคะ โอเคนะ ก็ใครที่ยังไม่มีทั้งสามแพ็คนี้ เลือกมาสักหนึ่งแพ็คที่ตัวเองต้องการเนาะ แล้วก็คอมเมนต์มา แล้วก็ทำตามกิจกรรมได้เลย ตอนนี้ทุกคนยังเล่นทันอยู่ เพราะเมย์ให้เวลากิจกรรมเนี่ยหนึ่งสัปดาห์นะคะ ทีมงานของเราเห็นพ้องต้องกันแล้วว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วกันกำลังดีเนาะ เพื่อที่จะประกาศแล้วก็บอกทุกคนให้สามารถเข้ามาเล่นกิจกรรมกันได้เนาะ ทีนี้ เมย์จะปิดรับนะคะ เมย์จะปิดรับวันที่ สิบสาม วันเสาร์ที่ สิบสาม มีนาคมนี้ในเวลา สิบแปดนาฬิกาและ ประกาศผลในวันที่ สิบสี่ นะคะ วันอาทิตย์เลยนะคะ วันที่ สิบสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกา ประกาศผลแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าแบบนานไหมคะกว่าจะได้โค้ดอะไรเงี้ย ได้เลยทันทีพร้อมอยู่ในมือแล้วตอนนี้ โค้ดสั่นมาก <laughs> อยากแจกนะคะ วันนี้ก็ อาจจะ ส่งไปนิดนึง จริงๆวันนี้ไม่ได้ขึ้น stream นะคะ แต่ว่าอยากอัดบอกกิจกรรมด้วย จริงๆมันควรจะอัดตั้งแต่ เสาร์อาทิตย์ที่แล้วนะคะ แต่ก็ นะทำอะไรอยู่วะ <laughs> โอเค ก็อย่าลืมนะคะ มาร่วมสนุกกัน อย่างที่บอกโค้ดเนี่ยมีพร้อมแล้ว ประกาศปุ๊บ เดี๋ยวทัก inbox แจกทันทีไม่ต้องกลัวนะคะ ได้เล่นเลยนะ อันเนี้ย ถาวรนะ บอกก่อนถาวรไม่มีเอาคืนนะคะ <laughs> ก็อันนี้เป็นกติกาง่ายๆ แน่นอนว่ากลุ่มของเรานะคะ ก็ขออนุญาตไปสัมภาษณ์เลย กลุ่มเนี่ย ไม่ได้มีไว้แค่แชร์ stream เหมือนเมื่อก่อนที่เมย์ทำเนาะ ตอนแรกเนี่ยที่เมย์ทำเนี่ย มันยังไม่มีในส่วนของ คอนเทนต์อะไรหรือว่าเรายังไม่ได้เต็มที่กับกับเรื่องของ การมี community ของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้เมย์ก็มีเพื่อนมี สตรีมเมอร์ที่ที่รู้จักกันแล้วก็ stream เกมด้วยกัน เราก็รู้สึกว่ามีความเห็นพ้องต้องกันว่าเออจริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะทำ community ให้มันดีขึ้นมาได้นะคะ แล้วเราก็พยายามช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถามต่างๆทุกสายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายคนที่เล่น ซี ซี เล่น mod นะคะ ก็การแก้ปัญหาต่างๆ ก็จะมี คุณปักกี้นะคะ Little Fat Lady เนี่ยเขาก็จะ เก่งนะคะ เรื่อง mod ต่างๆ แล้วก็การดูแลต่างๆนะคะ เพื่อให้ mod เนี่ยทำงานอย่างมีประสิทธิภาพไม่พังนะ ไม่พังนะคะ ก็สามารถไปดูคลิป YouTube ได้ด้วยเนาะ ยังจะมีในส่วนของแอดมินที่เก่งสร้างบ้านอ่ะก็มีนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของแอดมินหมูนะคะ หมูกสินก็จะเป็นการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับรีวิวว่าฉันควรซื้อภาคเสริมอะไรดีนะคะ เปรียบเทียบแพ็คต่างๆ เปรียบเทียบราคานะคะ คุณหมูก็จะมาพูดเรื่องนี้ให้ให้ฟังนะคะ ในนั้นก็จะมีข้อมูลอยู่แล้ว ซึ่งเมย์รวมลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ ในในประกาศในปักหมุด ทุกคนสามารถไปดูข้อมูลได้ ทีมงานของเมย์ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากสายสร้าง เป็นเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะ คือมันมันเป็นจังหวะแล้วก็อะไรต่างๆนานา ซึ่งแอดมินทุกคนเนี่ยก็จะมีความรู้เรื่องเรื่องของการสร้างบ้านและ story ไปพร้อมๆกัน story ก็คือหมายถึง gameplay ทั่วไปนะคะ ก็มีความรู้แล้วก็ไม่ได้มีแค่แอดมินค่ะ ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มนั้น ไม่ว่าคุณรู้อะไรสามารถแนะนำพูดคุยกับเพื่อนๆได้เลย จะมีตัวละครซิมมาอวดก็สามารถลงได้แชร์ Steam ขอให้เป็นเกมที่เป็นลิขสิทธิ์จาก Origin หรือ Steam นะคะ เมย์ก็ยินดีที่จะให้ทุกคนเนี่ยแชร์ลงมาเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ การ stream มันไม่ได้แปลว่า อ่าแค่มาเล่นสนุกนะ การ stream เนี่ยเป็นการเชิญชวนทุกคนให้อยากเล่นเกมทางอ้อม เพียงแต่เราอาจจะไม่รู้ตัวว่าการเล่นเกมของเราเนี่ยจะทำให้ใครมาอยากเล่นได้จริงๆหรอ มันไม่รู้ตัวหรอกค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม คนเรามันไม่รู้ตัวหรอก เราเล่นอะเราเอาสนุกใช่ไหม แต่ว่าคนดูเขาจะสนุกแล้วเขาอยากจะเล่น อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Community The Sims นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าการแชร์ stream การแชร์คอนเทนต์ YouTube เมย์เต็มที่มากๆนะคะ เพราะเมย์เองก็โตมาจากตรงนั้นนะคะ โตมาจากการที่เราก็ต้องทำให้คนรู้จัก เราก็อยากให้มีคนที่เข้ามาดูเราแล้วก็สนใจในคลิปของเรานะคะ กว่าเมย์จะมาถึงวันนี้อย่างที่บอก เมย์ก็ทำเท่าที่เมย์จะไหวนะคะ คอนเทนต์ต่างๆ คอนเทนต์ลดราคา เวลามีแพ็คลดราคาเมย์ก็จะพยายามช่วย ซึ่งเดี๋ยวเมย์จะต้องลงกลุ่มในทุกๆครั้งอยู่แล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกันนะคะ ก็ประกาศผลวันอาทิตย์นี้แล้วนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้ารวมถึงแน่นอนเมย์ก็มีเพจที่จะมีกิจกรรมเร็วๆนี้ ขอเวลาเมย์นิดนึงเพื่อที่จะดูว่ามันมีกิจกรรมอะไรแทรกไหม ถ้ามันมีแทรกใดๆเดี๋ยวเมย์จะได้ดูเรื่องของระยะเวลาอีกครั้งหนึ่ง แต่แน่นอนเกมภาคเสริมที่จะแจกจะเป็นแพ็คใหญ่นะคะ แพ็ค expansion pack ซึ่งราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ใครอยากได้แพ็คใหญ่ ตามมาเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ วันนี้ลาแล้วนะ อย่าลืมไปเล่นกันนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ บ๊ายบาย